ฤดูใบไม้ผลิมีอากาศดีปลอดโปร่งเหมาะที่จะเดินออกจากอาคารไปสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็เยี่ยมชมแหล่งวัฒนธรรมที่น่าสนใจนะครับ คุณหวังสือซือรัฐมนตรีช่วยกระทรวงวัฒนธรรมไต้หวันร่วมกับคุณหลินจินลี่ผู้อำนวยการหอวรรณกรรมไต้หวันประกาศเริ่มต้นกิจกรรมย่ำต๊อกชมวัฒนธรรมกันเถอะ Let's go หอวรรณกรรมไต้หวันนะครับได้รวบรวมหอวรรณกรรม 32 แห่งและแหล่งท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมโดยรอบรวมกว่า 100 แห่งไว้ในเว็บไซต์จุดเช็คอินแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรม100แห่งซึ่งเป็นตัวหนุนการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์จุดเช็คอิน100จุดแนะนำจุดท่องเที่ยวเฟี้ยวๆในไต้หวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับยังมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องถึง6กิจกรรมที่ไถหนานจางฮวาแล้วก็ไทเปครับโดยเริ่มต้นที่ไถหนานนั้นจะมีกิจกรรมบันทึกอาชญากรรมของไช่เป้ยหัวให้ชาวบ้านทำหน้าที่เป็นตำรวจในสายตาของเจ้าอาณานิคมพิจารณาว่าพฤติกรรมของคุณไช่เป้ยหัวนั้นเป็นปัญญาชนหรือว่าเป็นผู้มีความคิดเห็นสั่นคลอนรัฐบาลกันแน่ ส่วนที่จางฮวานะครับก็จะมีกิจกรรมที่มีชื่อว่าบัญชีมิตรไล่เหอให้ชาวบ้านจำแลงตนเป็นนักเรียนในโรงเรียนของรัฐระดมชาวบ้านเข้าร่วมโครงการเพื่อปฏิรูปสังคมให้เป็นไปตามความฝันของตัวเองและที่ไทเปนั้นก็จะมีกิจกรรมรายงานเจียงเว่ยซุย ให้ชาวบ้านทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวรายงานชีวิตเจียงเว่ยซุยตามสถานที่ที่ตนได้ไปเยี่ยมชมซึ่งก็หวังว่าจะอาศัยวิธีการง่ายๆสบายๆให้ประชาชนเข้าใจประวัติศาสตร์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ คุณหลินจินลี่ผู้อำนวยการหอวรรณกรรมไต้หวันบอกว่าใช่ค่ะให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราจึงแนะนำแนวทางแบบนี้ให้ประชาชนเนี่ยไปค้นหาด้วยตัวเองนะคะ ให้เข้าใจประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของไต้หวันด้วยแนวทางของตัวเองส่วนคุณหวังสือซือรัฐมนตรีช่วยวัฒนธรรมไต้หวันบอกว่าการถือกำเนิดขึ้นของ100จุดเช็คอินวัฒนธรรมรู้สึกว่าเป็นการตอบสนองความฝันเช่นนี้ซึ่งหมายความว่าจะต้องนำเข้าสู่ชีวิตจริงเท่านั้นและพบในชีวิตจริงใครทำอะไรบ้างพูดอะไรบ้างเคยพยายามอะไรบ้างจนกลายเป็นไต้หวันในวันนี้คุณไล่เย่เหยียนนะครับผู้ก่อตั้งมูลนิธิไล่เหอบอกว่าหากไม่มีผืนดินก็ไม่มีวรรณกรรมวัฒนธรรมแนบแน่นกับผืนแผ่นดินกฤษณัยสายประภาสรายงาน